เมษา
จ้ะ
วันนี้เราเล่นเกมกันไหม
เกมอะไร
ในฐานะที่พ่อไปเข้ากะที่ทำงานหลายวันกว่าจะได้กลับมาวันนี้พ่อจะให้โบนัส ไปเลือกขนมในเซเว่น เอาตะกร้าไปใส่เลยที่หนูอยากกินแต่ให้เวลาแค่หนึ่งนาที ทำได้ไหม เลือกอยากกินอะไรใส่ตะกร้าเลย หนึ่งนาทีนะ โอเค let's go
ก็พ่อผมเจอว่า
หมดไปสิบวิ
โอ้โหเวแค่
อะไรก็ได้ขนมที่อยากกินยี่สิบวิผ่านไปเลือกเยอะอด
โอ้โห
ดูดิดูดิคนเก่งอ่ะหนึ่งนาทีอ่ะ สามสิบวิแล้ว เลือกเยอะ สี่สิบวิผ่านไปอีกยี่สิบวิ
โอ้ย ผ่านกินตรงนี้แหละ
สี่สิบเก้าอีกสิบวิ
มันไม่มีอะไรจะกินละอะไร
อีกเจ็ดวิ อีกห้าวิ สามสองหนึ่ง
อืม
หมดเวลา
ใช่เอาแค่นี้แหละ
<laughs> นะไปจ่ายตังค์ดูดิจะเสียจะพ่อจะเสียตังค์กี่บาท หมดเวลาหนึ่งนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสียตังค์กี่บาท เออ กี่บาทโต แปดสิบเก้า หนึ่งสี่สี่ สองร้อยสามสิบเอ็ดบาท เรียบร้อยหนึ่งนาทีสองร้อยกว่าบาทโอ้โหช้ามากเลยโอ้โหเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันหน่อย ไหนได้อะไรมั่ง
อันนี้ปากกา มาม่า ขนมอะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อน
แล้วทำไมไม่เลือกเยอะๆไม่หยิบเยอะๆเลยอะหนึ่งนาทีอะลูก
โอ๊ยมันมันเลือกอะไรไม่ได้อันนี้ขนม
คิดอะไรไม่ออกเลย
ใช่อันนี้ขนม
โอ้โห
อันนี้ชีสกินกับมาม่า
ถ้าเป็นพ่อนะจะกวาดใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเลย
อันนี้ขนม อันนี้ก็เหมือนอังเปา
โอ้โห ตายละ
หมดยังหมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
โอเคหนึ่งนาทีเอาจริงคิดอะไรไม่ออก โอเค